ทราบกันไหมครับ ถ้าวันหนึ่งคุณกินองุ่นได้วันละ เจ็ดสิบห้า กิโล หรือกินไวน์แดงวันละ ยี่สิบ แก้วเนี่ย คุณจะไม่เป็นมะเร็ง คุณจะไม่เป็นเบาหวาน คุณจะไม่แก่ และคุณก็จะไม่เป็นโรคหัวใจด้วย แต่เดี๋ยวก่อน มันจะเป็นไปได้ยังไง วันวันหนึ่งเราจะกินองุ่นหรือไวน์วันละเยอะๆขนาดนี้ได้จริงๆหรอ วันนี้นะครับ ผมหมอโอจะมาช่วยไขคำตอบกันครับว่าในองุ่นหรือไวน์แดงเนี่ยมันมีสารอะไรที่มันมีประโยชน์มากขนาดนี้ แล้วถ้าเราจะไม่กินให้มันเยอะๆขนาดนี้เราจะทำยังไงกัน เดี๋ยววันนี้พาไปดูคำตอบกันครับ ใช่แล้วครับ สารเหล่านั้นก็คือ resveratrol จำคำนี้ไว้ดีๆนะครับ สารเหล่านี้นะครับจะพบมากในผลไม้กลุ่มเบอร์รี่นะครับ โดยเฉพาะองุ่น โดยเฉพาะที่เปลือกองุ่นนะครับ ไม่ใช่ที่เมล็ดองุ่นนะครับ นอกจากองุ่นแล้วก็จะมีบลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่นะครับผม แล้วจะมีไวน์แดง และอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือถั่วลิสง และประโยชน์ของ resveratrol มีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตันนะครับ แล้วก็ลดการอักเสบนะครับ ช่วยระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ ทำให้หัวใจเราเนี่ยแข็งแรง อย่างที่สองนะครับ คือช่วยชะลอวัย แน่นอนครับ ทำให้เราดูแก่ช้าลง เพราะอะไร เพราะว่ามันไปกระตุ้นโปรตีนนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการมีอายุที่ยืนยาวขึ้นนะครับผม แล้วก็ช่วยซ่อมแซมเซลล์นะครับ แล้วก็ช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกายนะครับผม แล้วก็ทำให้เรามีริ้วรอยมาช้าลงนะครับ อย่างที่สามนะครับผมก็คือช่วยต้านมะเร็งนะครับ มันเป็นสาร antioxidant มันจะไปช่วยยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งนะครับผม ข้อที่สี่นะครับผมก็คือการช่วยบำรุงสมองนะครับผม ช่วยป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์นะครับผม ช่วยป้องกันโรคอัลพาร์กินสันนะครับ และอย่างที่ห้านะครับผม อันนี้คือหลายคนอาจจะไม่รู้เลยนะครับ คือมันช่วย ลดการเป็นเบาหวานได้นะครับผม มันทำงานยังไง ลดเบาหวานได้เพราะว่าหนึ่งคือมันไปลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะครับผม สองคือมันไปเพิ่มการทำงานของอินซูลินในร่างกาย อินซูลินนะครับก็คือฮอร์โมนที่ไปลดระดับน้ำตาลในเลือดนะครับผม เวลาที่เรากินข้าวใช่ไหมครับ น้ำตาลที่จะสูงขึ้นเนี่ยอินซูลินจะเป็นตัวที่ไปลดระดับน้ำตาลในเลือดเราให้ต่ำลงนะครับผม อย่างที่หกนะครับผมคือลดปัญหาเรื่องการแตกตัวของเซลล์เม็ดเลือดแดงนะครับผม กลุ่มนี้จะมีประโยชน์มากๆนะครับเลยในคนที่เป็นกลุ่ม จี ซิก พี ดี นะครับ หรือคนที่เป็นโรคเม็ดเลือดแดงแตกตัวง่ายนะครับผม คือการที่เรากิน resveratrol เป็นประจำเนี่ยจะทำให้เราเนี่ย เม็ดเลือดแดงมีความเสถียรขึ้นนะครับผม ถ้าเรากินตัว resveratrol มาสักมา หนึ่งถึงสอง เดือนเนี่ยครับ จะพบได้เลยว่าคุณสามารถกลับมาให้วิตามิน ซี high dose ได้ หรือเราสามารถดื่มวิตามินได้ตามปกติเลยครับที่คลินิกนะครับ แล้วเราควรกิน resveratrol วันละเท่าไหร่ดีล่ะ ถึงจะช่วยป้องกันโรคเหล่านี้ได้จริงๆ ก็จากงานวิจัยนะครับเราควรกิน resveratrol วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ถึง ห้าร้อย มิลลิกรัมนะครับ ซึ่งเป็นปริมาณที่เหมาะสมที่สุดที่ทำให้เราสามารถป้องกันโรคเหล่านี้และช่วยชะลอวัยเราได้ วิธีที่ทำให้เรากิน resveratrol ได้วันละขั้นต่ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม แน่นอนครับ ต้องเป็นอาหารเสริมแน่นอน เพราะฉะนั้น คุณสามารถหาซื้ออาหารเสริมได้เลยนะครับ อ่านข้างฉลากเลยว่า resveratrol นะครับผมเริ่มกินได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคในอนาคตนะครับ อย่าลืมทานอาหารนะครับที่มีปริมาณ resveratrol สูงๆ อย่างเช่นองุ่นหรือตระกูลเบอร์รี่เป็นประจำนะครับผม เพราะว่ามันจะช่วยป้องกันโรคต่างๆ อย่างที่หมอบอกหมอบอกไปนะครับผม ชอบคลิปนี้นะครับ ชอบสาระดีๆเกี่ยวกับความงามและสุขภาพนะครับ อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องหมอโอโอด็อกเตอร์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม